ผมนายศักดิ์ชัย พิศาลผลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับคุณแม่ผมนะครับนางชูศรีพิศาลผลนะครับก็ได้ไปตรวจสุขภาพตรวจร่างกายนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชปิยการุณนะครับก็คุณหมอก็ได้แจ้งมาว่าข้อเข่าทั้งสองข้างของคุณแม่ผมนะครับมีการเสื่อมสภาพนะครับจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับตอนแรกผมก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะผ่าทีละข้างนะครับก่อนที่เราจะผ่าตัดเนี่ยฮะเราก็คิดมากอยู่ว่าถ้าแม่เราเนี่ยมีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมทั้งสองข้างเลยนี่นะครับเราจะดูแลคุณแม่เราอย่างไรเราจะหาใครมาดูแลแล้วก็หลังจากการผ่าตัดแล้วจะทำอย่างไรตรงนี้ถือว่าเป็นคำถามที่สำคัญสำหรับครอบครัวผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ทางท่านบัญชัยนะครับธีระสัตยกุลอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้พาคุณพ่อนะครับมาพักฟื้นมาฟื้นฟูอยู่ที่ชนารักษ์ครั้งแรกที่เข้ามานะครับก็รู้สึกประทับใจตรงที่ว่าเป็นสถานที่นะครับที่เราเนี่ยเข้ามาที่นี่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่อยู่แล้วรู้สึกว่าสบายหูสบายตานะครับร่มเย็นแล้วก็เข้ามาถึงก็เห็นเจ้าที่ทุกท่านนะครับอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับแล้วก็มีรอยยิ้มนะครับแล้วก็สุภาพการดูแลต่างๆเนี่ยก็ดูแลเหมือนครอบครัวนะครับไม่เหมือนกับไปอยู่โรงพยาบาลก็เลยเป็นสิ่งที่เข้ามาปุ๊บตัดสินใจเลยว่าต้องที่นี่เลยก็เลยทำให้ตรงนี้เราสบายใจขึ้นเยอะเลยถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญในการที่ทำให้เราตัดสินใจผ่าข้อเข่าคุณแม่ทีละสองข้างเลยเพื่อที่จะมาฟื้นฟูทีเดียวเลยกับที่ชนารักษ์ ตอนแรกแม่กลัวว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเหมือนกับว่า จะไม่มีเพื่อนนะครับจะไม่มีคนคอยใส่ใจคอยดูแลเหมือนเอามา ทิ้งนะฮะก็คุยกับแม่อยู่ตั้งนานนะครับแล้วก็แม่เขาก็ยินยอมนะครับที่ที่จะมานะครับครั้งแรกที่พาแม่จากโรงพยาบาลมามาที่ชนารักษ์แห่งนี้นะครับแม่ก็รู้สึกว่าแนวความคิดที่ มองภาพลบนะครับก็รู้สึกหมดไปนะครับเพราะที่นี่เหมือนกับรีสอร์ทเหมือนกับบ้านตอนแรกนะครับที่พาคุณแม่มาพักฟื้นอยู่ที่นี่นะครับก็เห็นการรายงานนะครับเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะครับทางทางไลน์ครับเราก็เห็นถึงว่าที่นี่นะครับถือว่าเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็อยู่ไป สองสาม วันนะครับก็มีการมาสอบถามคุณแม่นะครับคุณแม่ก็บอกว่าที่นี่ดูแลดีนะครับเจ้าที่นะครับใส่ใจนะครับแล้วก็น่ารักทุกคนครับในช่วงหลังจากผ่าตัดไม่เกินสามวันก็รู้สึกคุณแม่เนี่ยก็เริ่มที่จะขยับขาเริ่มที่จะเดินแล้วก็มีคนประคองเดินเบื้องต้นก็เดินได้แล้วนะครับแล้วก็ ผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ทำให้แผลที่มีการผ่าตัดลดอาการบวมลงนะครับก็เริ่มที่จะ ขยับเขยื้อนเดินได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมาตอนนี้ผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับก็ รู้สึกว่าคุณแม่ผมเนี่ยจะช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างดีเลยนะครับก็ถือว่าเกือบเป็นปกติแล้วนะครับ ก็เห็นว่าที่นี่นะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นที่ พักฟื้นนะครับธรรมดานะครับก็จะมีการกายภาพบำบัดด้วยนะครับก็จะทำให้ทุกท่านนะที่เข้ามาพักฟื้นเนี่ยสามารถที่จะสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมได้อย่างรวดเร็วรวมถึงนะครับมีพวกกิจกรรม คลายเครียดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปนะครับมีนันทนาการนะครับมีฟังเพลงร้องเพลงต่างๆเนี่ยถ้ามองดู กิจกรรมนันทนาการ ของผู้สูงอายุนะฮะผมก็คิดว่าก็น่าก็น่าจะฟูแล้วแหละยังหาข้อติไม่ได้เลยแล้วแล้วเจ้าที่ทุกคนมานี่ผมยังหาข้อติเจ้าที่ยังไม่ได้เลยเหมือนกันนะฮะเรื่องอาหารนี้สังสังเกตแม่ครัวแล้วก็ไว้วางใจแม่ครัวสมบูรณ์ดีก็แปลว่าอาหารอาหารก็ก็ก็ต้องอร่อยผมก็เห็นว่าที่ชนารักษ์เนี่ยเป็นทางเลือกของผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะมาพักฟื้นหลังจากผ่าตัดนะครับหรือจะเป็นผู้สูงอายุที่อยากจะเข้ามามีสังคมเล็กๆมีครอบครัวเล็กมาบ้านใหม่อย่างมีความสุขเนี่ยก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่าชนารักษ์แห่งนี้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลผู้สูงอายุให้กับคนที่ท่านรักนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับที่ผมสัมผัสมานะครับก็เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพมากนะครับแล้วก็ไม่มีจุดไหนนะครับที่เราจะเป็นห่วงนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุของของเราเลยนะครับ